สวัสดีครับไปพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
สาม
โอ้เจ้าภาพบุกหลังเวทีฮะ
บ้านใจเย็นนะว่าตำบลนากลางเนี่ย
ป้าเจ้าภาพสองท่านเลย
ปีหกอันนี้เล่นที่เดิม จ้างต่อแล้ว
โอ้โห
ปีหกเก้าและเจ้าภาพส่งเนินเหมือนกันปีเจ็ดศูนย์
อือหือ
อ่า
ขอบคุณท่านเจ้าภาพนะครับ เขาเอ่นว่าได้รับความไว้วางใจเนาะเพิ่นเสื้อมันเด้อเอเจ้าภาพเพิ่นเสื้อมันครับ เข้ากับสร้างสรรค์ผลงาน ทุกๆฤดูกาลก็จะมีอะไรที่แปลกใหม่และอลังการขึ้นเรื่อยๆ โดยการบริหารงานของนี่ครับสุดยอดครับ
มาเดียวมาแล้วบ่ได้อะไรแล้วออกเด้อ
มาได้ไล่แล้วออกครับพี่น้องครับมาแล้ว แม่บ้านวะ
แมนแมนชาตินี้
เอาไปเอาไป
เอาข่อยจะลืมบ่ดิข่อยจะลืมขึ้นห้านแจ้งตัวขึ้นห้านบ่ดิใจ
ไว้นางเอกสูงเลยเด้นี่
เอาพ่อเอาเอาเอามาท้ายก่อนผมจะขึ้นห้านก็จะบ่ทัน
นี่ครับโอ้สะออนนะ
กดไทยเลยกดไทยกดรูปกด
เอากล้องนี้นับหนึ่งสองหนึ่งสองโอเคนะครับผมสุดยอดครับพี่น้องครับอันดับแรกเนาะดีใจครับอ่าบอสดีใจครับทีมงานนะครับบุคลากรสาวน้อยเพชรแพงครับมันไม่มีอะไรมาการันตีได้ครับถึงความมั่นคงในการทำงานนอกจากคำว่ามีคิวงานล่วงหน้านี่แหละครับคือเครื่องการันตีครับว่าบุคลากรสาวน้อยเพชรแพงมีงานทำนะครับมีงานกับมีเงินตามมาครับเป็นนี่คือเรื่องจริงครับอ่ะพี่น้องครับตอนนี้บอสโจกำลังจะขึ้นเวทีทำการแสดงนะครับผมพี่อันนี้คือพี่ติ๊กชิโร่นะครับติ๊กชิโร่
บ่ได้มาเขา
ฮะ
บ่ได้มาเขา
เอาไปไหนอีก
หาบ่พอนะมาเด้อ
โอ้ยเงาเสียงพี่ติ๊กชิโร่นะครับแต่ว่าทาร่องนี่เป็นลูกแพรนะครับผมอารมณ์นี่เป็นพี่แดง
สวัสดีครับพี่น้อง
แต่อารมณ์เพลงนี่เป็นพี่แดงจิตรกรนะครับ three in one นะครับเนี่ยฮะหายากนะครับภาพแนวนี้เพราะว่าบ่มีคนถ่าย
ใช่เขาไปไทยองค์ยิงเบิด
ว่าเดี๋ยวถ้าถ้ามือใดว่างกับสีไทยพี่น้องเบิ่งอยู่ลงช่องขอติด อ่าช่องของสาวหน่อยนะครับพี่น้องครับ
เอาสิเจ้าไปดูแลเอารถช่องออติดไป
อ่าเดี๋ยวคันว่างกับ
ไปกี่ไม่ก็ให้เนี่ยเจ้าจัดการเลยนะโอเควะ
ครับผม โอเคนะครับ
เออตามนั้นล่ะ
แต่สมมติว่ามือไหนเขาบ่ได้มีคอนเทนต์หยังกะ
เออผมให้เจ้าไปดูแลเลย
ว่างกะทาย ครับ
บอเราท้ายซุมือแล้ว มันเลยคลิปสองคลิปเคลื่อนไป
ครับพ่อให้พ่อแม่พี่น้องในเบื้องนอกหลายๆมุม
ช่องกอตีก็คือหลังเวทีหน้าเวที
ครับ เป็นของช่องสาวหน่อยนะครับผม
อ่า
ที่ว่าภาพนี้หายากอีหลีครับบรรยากาศนี่
หายากครับพอมีคนไทยครับ
มีคน
แต่ได้ตนมาครับ
แต่สมมติว่าเป็นนิลานะโอ้ยดิเต็ม มึงบอโจ ยืนยืนอย่างยืนซีวีคนนี้
บอกว่าเขาว่าไทยไปก็มีประโยชน์
ผมมีคนเบิ่ง
ไทยไปก็มีคนเบิ่งเออมีประโยชน์ไหม
มีอยู่ดอก ลำเพิ่นลำแพนเด้ เบิ่งอายุ
โอ้มีสองสามวิวอยู่กับซองรถอยู่บ้าน
มันทำเนี่ย เมียผมกับผมเบิ่งไปเคลียร์บ้านนะ โอ้
แต่ใจเมียขอบแต่ไม่เชียร์พันนะ ว่าให้กำลังใจกันเลยวะ
โอ้ย นี่แหละครับพี่น้องขนาดซ้ำนี่ยังได้หัวเอาคอนเทนต์ที่ปันเด นี่ไปแล้วครับพี่น้องครับนี่ ลง ลงลงกลาง ลงคางมาดิ ไปแล้วครับพี่น้องครับ เนี่ย เท่ยังออกรันเว ความหักสองเฮายินดีน้ำนองกับเขา มือเจ้าเอาเสาลงลูม ว่าเป็นหยังนะครับมันสิติดลิขสิทธิ์ครับผมต้องบอกความนะครับ ลิขสิทธิ์ไหม เป็นไงครับ ช้างตาแดง นี่ครับปึ๊บปึ๊บ ผมพลังครับผมพลังครับ เดี๋ยวจะพาไปส่องบรรยากาศด้านหน้าว่า คนหลายปันใดครับ หลายๆมุมมองครับพี่น้องครับ
หัวใจขึ้นฮอดครับ ขอเสียง เอฟ ซี ที่คิดฮอดสาวน้อยเพชรแพงนะครับ บ่มีธุระแต่โทรหาเพราะว่า แลกเปลี่ยนมาโย
เดี๋ยวพาไปเบิ่งมุมสูง
สับลิ้น อยากฟังเสียงหวานเติมใจให้มีพลัง วันใดบ่เห็นหน้านา ได้ฟังเสียงก็ยังดี อย่าได้รำคาญหากพี่นั้นโทรมาบ่อย เห็นใจพี่หน่อย บอกค่อยพบเจ้าสักที รอให้โทรหา รอ แล้วก็มีซีดี เบอร์โทรที่ทำงานที่
เคยให้ทำหายหรือยัง
เคยให้ทำหา เรียง วันนั้นโทรมา ทำไมจึงรีบวางหู
ดูลำโพงครับ
ข้างกายมีภัยซ่อนอยู่ หรือมีผู้ดักฟัง พี่เกรงใจเจ้า แต่ยามเหงาขอโทรคุยบ้าง ให้ใจมีหวัง ให้ชีวิตมีแรงใจ อย่าคุยนานนะ นอกตู้นั้นคนเข้าคิวทา เอาไว้มือหน้า เลิกงานสิโทรหา
โอ
ไหม้
ยกินหน่อบรรยากาศบ้านเฮาได้พี่น้องใส่แรงการแรงงานอยู่ต่างจังหวัดเด้
บ่มี หยัง ขอ
อ
ฟังเสียงเติมแรงใจ วันนี้ก่อนที่วางสายขอฝากใจ ด้วยคำ คิดหอ หัวใจคิดฮอดครับ ยิบยินผลงานเพลงเก่าๆของพี่แดงจิตรกรครับส่งมอบความสุขของพี่น้องสูงเนินครับ อยากคุยนานนะ นอกตู้นั้นคนเข้าคิวทา เอาไว้มือหน้า เลิกงานสิโทรหา ไหม
เอาละครับพี่น้องครับ
บ่มี หยัง
สำหรับคลิปนี้ก็
ขอฟังเสียงเติมแรงใจ
เอาไว้สำนีเด้อพี่น้องนะ เดี๋ยวก็
วันนี้ก่อนที่วาง
ตามที่บอสโจ เราบอกแหละครับ
ขอฝากใจ
ถ้าว่างก็พยายามสวัสดีครับพี่เงาะนะครับเมื่อนี้มีแพงเงินผมอนุโมทนาสาธุ ทุกครั้งนะครับ พี่น้องอนุโมทนาสาธุบุญน้ำกันนี่พี่เปาครับผมนี่ ครับถ้าว่างปุ๊บผมก็จะถ่ายลงช่องกอติดให้บอสเป็น อีกช่องทางหนึ่งเนาะบรรยากาศนะครับกอติดเด้เนาะ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ